วันนี้มาตัดต้นมันครับ ตัดไว้ทำพันธุ์ ฤดูกาลหน้า ต้นไม้ ต้นมันที่ปลูกมาแล้ว ใช้ขึ้นมาสามารถเอาไปทำพันธุ์ได้ หลักการนี้ไม่ต่างอะไรกันกับ การอาศัยแรงเฉื่อย ของ รถยนต์ครับ ที่อาศัยความเร็ว ของเกียร์หนึ่งหรือเกียร์ถัดไป เกียร์ก่อนหน้านี้ก็เป็นแรงขับเคลื่อน ความเร็วในเกียร์ถัดไป อาศัยความต่อเนื่องหรือแรงเฉื่อยก่อนหน้านี้ เหมือนกับต้นมันนะครับ ทุกอย่างมีความสัมพันธ์กันอยู่ แล้วก็อาศัยหลักการเดียวกัน คืออาศัย ต้นมันที่มันเกิดมาแล้ว นำไปต่อ ปลูกใหม่ ในไฟต่อไป